最后一个升段名额，他是。
สวัสดีครับ วันนี้ Easy ที่รีบมาอัปเดตข่าวของน้องนาย น้องแพทริก แล้วก็ พี่เนเน่นะครับ ก็ข่าววันนี้นะครับ ถ้าใครเห็นทีเซอร์ของ Chuang สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งจะออก อากาศพรุ่งนี้นะครับ ขึ้นหน้าปกมาก็เป็นรูปของน้องนายร้องไห้เลยนะครับ ก็ทำเอาแฟนๆ หรือแอดเองก็หายใจไม่ทั่วท้องเลยนะครับ ก็รีบตามไปตามดูคอมเมนต์แล้วก็ตามข่าวมาให้แฟนๆ <laughs> ที่ช่องนะครับ ที่เป็นทั้งแฟนคลับของน้องแพทริกแล้วก็นายนะครับ ว่าจะลุ้นกลัวจะนอนไม่หลับกันนะครับ ก็ทางช่วงนะครับ เอาขึ้นเล่นเอารูปหน้าปกน้องนายขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็ ขึ้น <laughs> ทำให้ทุกคนนะครับ แฟนต่างชาติแฟนไทยนะครับ เข้ามาดูแล้วก็พูดคุยกันนะครับ ในกระแสส่วนใหญ่ก็จะบอกว่า โอ้เชียร์น้องแพทริกกับนายนี่เยอะเยอะมากเลยครับ ก็เขาลุ้นว่าจะติดหนึ่งในสิบเอ็ดกันนะฮะ ส่วน อี พี ที่เสาร์และอาทิตย์นี้นะครับ ก็เขาก็จะประกาศรายชื่อของ คนที่อยู่แล้วก็จะมีคนที่อยู่เนี่ยสามสิบสามคนนะครับ แล้วก็มีคนที่ต้องกลับบ้านไปก่อนนะฮะ โดยที่ <laughs> เราแอดก็ยังไม่รู้นะครับว่าใครเป็นใครแต่เขาไปตามในคอมเมนต์อ่านมาคร่าวๆก็ ก็ก็เชื่อว่า <laughs> ทางน้องๆของเราก็น่าจะยังอยู่นะฮะแต่แต่โดยเราก็ยังไม่รู้แน่ชัดเดี๋ยวก็ไปรอตามลุ้นพรุ่งนี้ก็ ยังไงแรงเชียร์ของ น้องแพทริกกับนายทั้งไทยทั้งต่างชาตินี่ก็เยอะนะครับถ้าเชื่อว่าพรุ่งนี้ก็มีหลายคนที่ที่ต้องไป โดยที่แอดไปตามอ่านในคอมเมนต์เขาก็บอกว่ามีคนหลายคนสงสัยว่าทำไมนายร้องไห้นายอาจจะต้องกลับหรือเปล่าแต่ หลายๆคนก็มาบอกว่า น่าจะเป็นเพราะเพื่อนสนิทของนายนะครับที่ต้องกลับบ้านไปทำให้ นายเสียใจแล้วก็ร้องไห้นะครับ ก็เนี่ยนะครับคลิปโดยส่วนใหญ่ก็จะเชียร์นี่เป็นคอมเมนต์ต่างชาติที่แอดไป ไปส่องมานะฮะก็เอาคร่าวๆมาให้ก่อนนะครับ ถ้าใครอยากให้แอดแปล คอมเมนต์ ละเอียดละเอียดหรืออยากรู้คอมเมนต์ต่างชาติว่าเขาพูดคุยยังไงก็คอมเมนต์มาบอกนะครับ ก็แอดก็จะไป ทำคลิปต่อไปนะครับ ทำคลิปหน้าที่จะมา บอกว่าเขาพูดยังไงกันบ้างนะครับ แต่แอดสรุปมาคร่าวๆคือส่วนใหญ่ลุ้นนะแพทริกกับนายนะครับ แล้วก็ กระแสตอบรับของน้องนี่ถือว่าดีเลยครับสำหรับต่างชาติแล้วก็ไทยเองนะฮะ แต่ในจีนนี่แอดยังไม่ได้ตามไปดูว่าแอดก็ต้องรอคนที่เขาแปลได้มาแปลให้ฟังอีกทีนะครับ ส่วน ถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยแอดก็แปลพอได้นะครับ แต่จีนนี่เขาได้ยังไม่รู้นะฮะ อ่าก็ประมาณนี้แล้วก็ แอดก็นี่นะครับส่วนใหญ่เห็นไหมครับเขาจะบอกว่าแพทริกนายนะฮะ นายแพทริกอยู่เนี่ยฮะ มี ประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ส่งมาให้แบบเร็วๆนะฮะ <laughs> รีบทำคลิปมาให้แฟนๆกลัวแฟนๆจะนอนไม่หลับกันนะฮะ ก็อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หลังจากเรื่องเรื่องที่ ลุ้นนะครับมา มาดูคลิปน่ารักน่ารักของสองพี่น้องกันนะครับอันนี้คือแพทริกเขาอุ้มน้องนายนะครับในการแสดงในอัดรายการฮะ แล้วก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก ที่สองคนนี้กำลังแสดงหรืออัดรายการกันอยู่นะฮะ
Patrick 叔叔呢？
อ่าอันนี้มีแฟนจีนนะฮะ เขาตะโกนเป็นภาษาไทยเลยนะครับว่าแพทริกสู้ๆนะ ครับก็ตอนนี้ก็มีแฟนคลับของทั้งแพทริกแล้วก็นายนะไปไปตามดูน้องๆเขาถ่ายทำรายการนะครับ โดยแฟนจีนนี่ก็จะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ น้องสองคนก็น่ารักนะครับก็เล่นกับกล้องแล้วก็เล่นทักทายกับแฟนจีนนะฮะ อ่า อยากให้กระแสตอบรับในจีนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับส่วนนี้คลิปของพี่เนเน่นะครับครูเนเน่ก็ไป ไปดูเป็นมีมที่เขาไปดูขนม สายไหมใช่ไหมฮะ แล้วเนเน่ก็บอกว่าถามพวกเพื่อนทุกคนว่ามันใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหมชอบมากนะครับ มีที่เขาแปลคอมเมนต์มาบอกว่าเนเน่บอกว่าท่านชอบสามารถชอบดูสายไหมได้ทั้งวันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวท่าทางจะชอบกินของหวานเหมือนเด็กๆนะฮะ อันนี้ครับ ส่วนอันนี้อีกคลิปหนึ่งนะฮะ น้องก็ น่าจะไปที่สนามบินใช่ไหมแล้วแฟนจีนก็ มาบอกว่ามาแซวว่าเนเน่เอาเนเน่เป็นคนรวยแล้วนะ เนเน่ก็คืออาจจะชมว่าชุดสวยนะฮะ เนเน่ก็บอกไม่ได้รวยเลยเนี่ยเสื้อของฉันสี่สิบหยวนแล้วก็กางเกงห้าสิบหยวนนะครับพูดด้วยความ ภูมิใจนะครับ เนี่ยครับให้ความน่ารักของเนเน่ ที่คุยกับแฟนคลับครับหยอกเล่นใครถามอะไรก็ตอบหมดนะฮะ ลองดูในคลิปนะฮะ <laughs> แล้วมือรู้สึกมือของเนเน่จะเจ็บเนื่องจากไปอัดรายการ Cheese Fighter แต่ก็ยังยิ้มสู้นะ <laughs> นี่ก็แอดมีรูปน่ารักน่ารักในรายการนะครับที่แอดที่ ที่ช่วงเอาไปถ่ายภาพแล้วก็เนเน่ไปอัดรายการ ของอ่า อี พี นี้ครับยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อจะรอชมคลิปต่อไปนะครับแอดจะรีบมาแจ้งข่าวให้อีกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ